ก่อนรับชมคลิป ฝากกดติดตามช่องสำรองกันด้วยนะครับ ช่องสูตรเด็ด LOTTO ไปรับชมคลิปกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผลรางวัลออก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ห้า ของตัวล่างออก เก้าศูนย์ นะครับ น่าเสียดายจริงๆนะครับ สามห้า ไปบนนะครับ ส่วนวิ่งล่างของเรา สามกับห้า นะครับ ไปบนหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าผิดนะครับ เราจะพักไว้ก่อนนะครับ ส่วนนี้ ส่วนอีกสูตรหนึ่งนะครับ วิ่งบนล่างหนึ่งตัวนะครับ ได้หนึ่งกับเจ็ดนะครับ ก็ผิดอีกเหมือนกันนะครับ วิ่งบนตัวเดียวสองสูตรนะครับ ได้สองกับสี่นะครับ สามกับห้าไม่ยอมมานะครับ ถือว่าผิดนะครับ แล้วก็วิ่งบนสองตัวสามสิบงวดนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เจ็ดกับแปด สูตรที่สองได้สี่กับเจ็ดนะครับ ซึ่งหลุดทั้งคู่นะครับ ต้องขออภัยนะครับ สูตรหลุดนะครับ แล้วก็วิ่งบนสองตัวนะครับ มาสิบหน่วย ชนแล้วต้องมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาจริงๆนะครับ วันนี้ศูนย์ หนึ่งนะครับ ไปล่างนะครับศูนย์ สลับกันหมดนะครับ สูตร ถือว่าผิดนะครับ สิบบนสี่ตัวนะครับ สองห้าหกเจ็ดนะครับ เข้าห้าหลักหน่วยนะครับ ก็ผิดอีกเหมือนเดิมครับ หน่วยบนสามตัวนะครับสี่สูตร สูตรที่หนึ่ง หกเจ็ดเก้า สูตรที่สอง สี่หกเจ็ด สูตรที่สาม หกสี่ห้า สูตรที่สี่ แปดศูนย์หกนะครับชนหกตัวเดียวนะครับ ผิดครับมาห้าตัวเดียวนะครับนี่ เข้าเข้าสูตรเดียวนะครับ เราจะใช้สูตรนี้นะครับงวดต่อไปนะครับ แล้วก็สามตัวบนตรงนะครับ ได้แค่เฉียดอย่างเดิมนะครับแต่ก็ไม่ตรงอยู่ดีนะครับ เอาเป็นว่าผิดเลยแล้วกันนะครับไม่ใช้เลยครับ แล้วก็สรุปนะครับ เราไปเน้นตัววิ่งตัวเดียวนะครับสองกับสี่นะครับเลยพาให้ผิดหมดเลยนะครับ เอาชุดนี้นะครับ เก้ากับศูนย์นะครับ วิ่งบนเก้าศูนย์นะครับเข้าเลขเก้านะครับ เด่นบนสามตัวสอง สาม สี่นะครับเข้าเลขสาม เด่นบนสี่ตัวนะครับสอง ห้า หก เจ็ดนะครับเข้าเลขห้า แล้วก็ เด่นพิเศษนะครับศูนย์ หนึ่ง สามนะครับเข้าเลขสามนะครับ ตัวนี้คือห้า หก เจ็ดนะครับ ถ้าเอาเก้ากับศูนย์มาใส่แทนในแตกนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเราไปเน้นสองกับสี่ ขออภัยนะครับ วันหน้าเราจะใช้สูตรนี้กับสูตรนี้นะครับแล้วก็สูตรนี้นะครับสามสูตรนี้นะครับในการจับสามตัวนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ เรามีแค่สาม สอง ห้านะครับเท้าเก้ามานี่แตกนะครับ มาดูสูตรที่เข้ากันบ้างนะครับ สูตรที่เข้านะครับ ก็มีสูตรหลักสิบล่างห้าตัวนะครับ เป็นสูตรสิบล่างคู่คี่นะครับ ได้หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะครับ สิบล่างออกเก้าศูนย์นะครับเข้าเลขเก้านะครับ ส่วนสูตรคู่คี่นะครับได้เลขคู่นะครับ วันนี้ผิดนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสูตรให้ใหม่นะครับ ส่วนสิบล่างสูตรที่สองผิดนะครับไปเข้าหน่วยเราก็ไม่เอานะครับ งวดต่อไปเราจะใช้สิบล่างคู่คี่นี้นะครับ แล้วก็หน่วยล่างเข้านะครับหน่วยล่างห้าตัวนะครับ หน่วยล่างห้าตัวเราได้แปดเก้าศูนย์สองสามนะครับ แล้วก็สูตรจับคู่คี่ได้เลขคู่นะครับ ฟันศูนย์สองแปดนะครับเด่นหน่วยล่างนะครับก็เข้าที่เลขศูนย์นะครับ ก็เด่นบนสี่ตัวยี่สิบเจ็ดงวดนะครับสองสูตรนะครับ เน้นตัวชนนะครับตัวชนไปชนกับเลขวิ่งตัวเดียวนะครับสองกับสี่นะครับ ไม่มาทั้งคู่เลยนะครับมาตัวที่ไม่ชนกันนะครับ สูตรที่หนึ่งคือเลขห้านะครับ สูตรที่สองคือเลขสามนะครับ ก็ยังเดินต่อเนื่องนะครับสำหรับเด่นบนสี่ตัวนะครับ ต่อไปมาดูเด่นล่างกันนะครับ เด่นล่างสองสูตรนะครับ ชนที่เลขศูนย์นะครับฟันเลขศูนย์เป็นเลขเด่นนะครับ แล้วก็เจาะให้ศูนย์เก้านะครับ แล้วก็วิ่งล่างสองตัวนะครับ ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับ เข้าเลขศูนย์นะครับ แล้วก็หลักร้อยบนสองสองสามตัวสองสูตรนะครับ จุดที่หนึ่งได้เจ็ดแปดเก้า จุดที่สองได้สองแปดเก้า สูตรคู่คี่ได้คู่นะครับ เป็นเลขหกผิดนะครับ แต่ผมก็บอกว่าให้กันเก้าด้วยนะครับ ผลรางวัลออกเก้าสามห้านะครับ อีกสูตรนะครับเป็นสูตรเด่นบนสามตัวนะครับ สอง สาม สี่นะครับให้เน้นหลักสิบนะครับ สามก็มาที่หลักสิบนะครับ แต่ผมก็ดันไปฟันสองกับสี่เหมือนเดิมนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะมันชนกับสูตรเลขวิ่งนะครับตัวเดียวนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่วิ่งบนสองตัวยี่สิบแปดงวดนะครับ คำนวณได้เก้าศูนย์นะครับเก้าก็มาที่หลักร้อยนะครับ งวดต่อไปพยายามจะจับให้เข้านะครับสามตัวนะครับ แล้วก็มีอีกสูตรนะครับที่ อัดที่ทำงานนะครับ คือสองตัวล่างตรงนะครับสี่ชุดนะครับ ก็จะมี แปดศูนย์ แปดสองนะครับ เก้าศูนย์ เก้าสองนะครับ ก็เข้าที่เลข เข้าที่เก้าศูนย์นะครับ ส่วนล่างเม็ดเดียวเราได้แปดสองนะครับ ไม่มาเลยนะครับ ถ้าสูตรไหนเดินเราก็จะวางกันต่อไปนะครับ สูตรไหนไม่เดินเราก็จะทิ้งกันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องกราบขออภัยครับนะครับสำหรับคนที่ไม่ถูกรางวัลนะครับ แล้วก็ยินดีกับคนที่ถูกด้วยนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ